รำด้วยถ้ารำได้ก็รำเหมือนน้องเค้กหน่อยเห็นไหมน้องเค้กรำได้เห็นไหม สวยสวย เก่งมากเก่งมากเห็นไหมสองแก้วรำได้ไหมคะรำ
บันทึกได้ยังบันทึกแล้วบันทึกแล้ว แล้วก็ซูมทีละคนก็มีซูมเข้าไปทีละคน แล้วถ่ายช้าๆก็ได้หมุนให้เราเอ๊ะให้จบเพลง
รำด้วยรำด้วย
เค้กเค้กรำเลยลูกรำเออ เออกางออกมือใหญ่ๆแพทมันรำเป็น รำเลยลูกรำอย่างนี้น่ะรำด้วยนี่มันใครนะ เค้ก <laughs> ทำไมเค้กทำไม ทำไมทำ <laughs> เห็นไหมล่ะ
เป็นจังหวะ ตบมือเป็นจังหวะ